สวัสดีครับ วันนี้ผมไบรท์แบนแบ็กจะพาทุกคนมาเดินงานกาชาดด้วยกันครับ แต่ผมมาก่อน1วันนะครับ มาสำรวจพื้นที่ให้ทุกคนที่จะมานะครับ ได้รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง จะได้เตรียมตัวให้พร้อมครับ ทันทีที่เข้ามาในงานนะครับ ก็จะเจอกับแผนผังของงานกาชาดครั้งนี้ ส่วนสำคัญเลยครับ บนแผนที่นะครับจะเห็น QR code 2 อันอยู่ด้านขวามือครับ QR code อันแรกนะครับ ไว้สำหรับสแกนเพื่อเข้างานกาชาดในโลกเสมือนจริงครับ งานกาชาดครั้งนี้จัดแบบไฮบริดครับ ทั้งโลกเสมือนจริงที่สามารถเข้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง และในโลกความเป็นจริงที่สวนลุมครับ ส่วน QR code อันที่ 2 นะครับ ไว้สำหรับสแกนดูแผนผังของงานกาชาดครั้งนี้ครับ โดยเราสามารถเห็นตำแหน่งที่เราอยู่ และสามารถค้นหาตำแหน่งที่เราต้องการไปได้นะครับ สะดวกเลยนะครับ อีกคำแนะนำนะครับ อย่าลืมถ่ายรูปแผนผัง หรือเซฟแผนผังเก็บไว้บนมือถือด้วยก็ดีนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดสูจิบัตรเพื่อดูกิจกรรมต่างๆที่มีในงานครั้งนี้ ได้ที่เว็บไซต์ redcrossfair.com เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ที่ description นะครับ ได้เวลาเดินสำรวจงานกาชาดกันแล้ว มาดูกันครับ
ร้านของดีกรุงเทพมหานคร 50 เขต ที่ว่าจะเป็นที่รวมของดีทั้ง 50 เขต ในที่เดียวเหรอครับ โอ้เข้าไปดูก่อนได้ไหมนี่
มาดูกันครับว่าของดีทั้ง 50 เขตของกรุงเทพจะมีอะไรบ้าง อยู่ในระหว่างจัดร้านกันนะครับ เข้าท่ามากๆเลยนะครับ กับการเอาของดีทั้ง 50 เขต มารวมกันอยู่ในที่เดียวแบบนี้
ก็สำหรับคนที่อยากลอง ร้านอาหารอร่อย ในแต่ละเขตนะครับ ก็มาที่โซนนี้ได้เลย
เรามาเริ่มสำรวจที่กลุ่มที่ 5 นะครับ หน่วยงานด้านความมั่นคง รักษาความปลอดภัย และสมาคมแม่บ้านกันครับ
อยากให้เปิดไวๆแล้วล่ะ เอ๊ะข้างในนี้ผมเห็นมีสอยดาวด้วยแหละ ที่วางอยู่ข้างหน้า รางวัลใช่ไหมนี่ โอเค ตอนนี้ผมเดินมาถึง ประตูที่ 3 แล้วนะครับ ประตูที่ 3 นี้จะอยู่ตรงหน้ากองอำนวยการงานกาชาด ต่อไปนะครับจะเข้าสู่ส่วนของ ราชการ ตรงนี้เป็นสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ เฮ้ยมีเกมยิงปืนเลเซอร์ด้วยเหรอ ส่วนตรงนี้นะครับน่าจะเป็นทางเดินไปสู่ประตูที่2นะครับทางออกที่เป็น mrt ลุมพินี ตอนนี้เรายังอยู่ในส่วนที่3ที่เป็นส่วนของราชการอยู่นะครับ ข้างหน้านี้เป็นกองอำนวยการนะครับ กองอำนวยการจะอยู่ใกล้ๆกับน้ำพุตรงกลางสวนลุมเลยครับ ส่วนถนนเส้นนี้นะครับจะมี2ส่วน ด้านซ้ายนะครับจะเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงรักษาความปลอดภัยและสมาคมแม่บ้านต่างๆครับ ส่วนด้านขวานะครับด้านนี้นะครับจะเป็นร้านโครงการส่วนพระองค์และกิจกรรมเกี่ยวเนื่องครับ มูลนิธิ Miracle of Life ตรงนี้สมาคมแม่บ้านทหารอากาศร้านดอยคำ สวนจิตรลดา ส่วนตรงนี้เป็น ห้องสมุดประชาชนนะครับ ถ้าดูจากแผนที่แล้วเหมือนจะมี ดนตรีเปิดหมวกอยู่แถวนี้ด้วย
ย่อมมากมีคุณค่า
เดี๋ยวเรามาดูในวันจริงกันนะครับ
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย
มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ จากโซนโครงการส่วนพระองค์นะครับก็จะเข้าสู่ โซนอะไรเอ่ยโซนเฉลิมพระเกียรติต่อไปนะครับ ตรงนี้มีนิทรรศการสร้างสรรค์เส้นสีสู่โลกเสมือนจริง คืออะไรนะ ส่วนตรงนี้เป็นแผนกแสดงกิจกรรมสภากาชาดไทย ต่อไปตรงนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่4ครับสถาบันการศึกษา และสมาคมศิษย์เก่า แต่ข้างๆของซุ้มสภากาชาดเหมือนจะมี2ซุ้มก่อนนะครับมีธรรมศาสตร์กับจุฬาลงกรณ์ เดี๋ยวพอเราเดินเข้าไปเรื่อยๆจะเจอกลุ่ม4สถาบันการศึกษาเพิ่มเติมครับตอนนี้มีแค่2อยู่ เรายังอยู่ในกลุ่มที่3นะครับส่วนของราชการตรงนี้เป็นกระทรวงสาธารณสุข ส่วนทางนี้นะครับดูจากแผนที่แล้วน่าจะเป็นทางข้ามไป เจอเวทีกิจกรรม แล้วก็ลานกิจกรรมของ Workpoint เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันนะครับ ต่อไปเราเข้าสู่กลุ่มต่อไปนะครับกลุ่มที่7หน่วยงานพลังงาน ตรงนี้เป็นของบริษัทปตท.ครับ ตามแผนที่บอกว่าใกล้ๆปตท.จะมีลานกิจกรรม แล้วผมต้องเลี้ยวไปตรงไหนล่ะ มาถึงสวนสนุกละ ตรงนี้น่าจะป่าเป้า ชิงช้าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ น่าจะไม่ค่อยน่ากลัวมาก ก็ดี อ๋อ ตรงนี้ ข้างๆกับสวนสนุกน่าจะเป็น เวทีกิจกรรม โอเค น่าจะ นี่เขาเรียกอะไรนะรถไฟเหาะใช่ไหม อุ้ยมีบ้านผีปอบด้วย แหมให้อารมณ์เหมือน ร้านแข่งรถเลยนะ อยากมาเดินงานจริงๆปล่อยไหวแล้วสิ เปิดวันที่ 8 ถึง 18 ใช่ไหม ส่วนตรงนี้นะครับลานกิจกรรม จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะ ก่อนที่งานกาชาดจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ มาเดินสำรวจพื้นที่รอบๆก่อนพร้อมกับ แผนที่ในมือ ไม่ใช่อะไรกันหลง เห็นเขาว่า แผนผังปีนี้เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน จอมหลงทางแบบผม ได้มีหลงแน่ๆแหละถ้าเปลี่ยนไปเยอะ โซนต่อไปนะครับก็จะเป็นสมาคมการศึกษานะครับแล้วก็พวกชมรมสโมสร และก็สมาคมทั่วๆไป ตรงนี้ม.กรุงเทพครับ ส่วนด้านนั้นจะมีม.สวนสุนันทา ตรงนี้ม.กรุงเทพธนบุรี ข้างหน้านั้นนิด้าครับ ตรงนี้เป็นแบงค์นะครับ ด้านนู้นเป็น TTB ส่วนตรงนี้เป็น SCB ส่วนตรงนี้เป็นสมาคมโหราศาสตร์นะครับ ได้ยินว่ามีบริการดูดวงด้วย เอ๋กสทช.ขุมทรัพย์รังไหมทองคำ20 บาท คืออะไร ตรงนี้เป็นซุ้มของแอโร่ เหมือนของกินน่าจะเยอะเลยนะ ตรงนี้มีอะไรนะครับ มี ขนมหม้อแกงเมืองเพชรบุรี ข้าวหลามมันแตกคุณจูน ผมว่าผมพร้อมสำหรับมาเดินงานกาชาดละ พอจำแผนที่ได้แล้ว ไม่น่าจะหลงแล้วนะ ก็ไม่แน่
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย